สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ หกสิบแปด สำหรับพืชเศรษฐกิจที่เราจะนำมาเสนอเป็นความรู้ความเข้าใจก็เป็นในส่วนของมังคุด และในประเด็นของมังคุดนั้น เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นและเป็นความเสียหายที่ยังเป็นความสับสนในเรื่องของการดูแลจัดการนั่นก็คือการสลัดผลของมังคุด ในส่วนของการสลัดผลมังคุดจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องปกติ แต่บางอย่างนะครับที่เราผ่านประสบการณ์การทำสวนมา แล้วก็เป็นความเสียหาย เราอาจจะยังคงสับสนกับพฤติกรรมตรงนี้ว่าทำไมเรามีมังคุดดอกดก พอผลมันบานเสร็จมันก็ร่วง อันนั้นเป็นเรื่องปกติ เราพอมีเหตุผลได้ว่า เพราะว่าเขาดกเกินไป แต่ทำไมดกเกินไปแล้วถึงร่วง ประการที่สองหลังจากนั้น พอเขาพัฒนาไปอีก ก็เกิดการสลัดผลอีก แล้วก็ร่วงตลอด เอาได้คำตอบก็คือเป็นกรณีที่ผลดกเกินไป ส่วนในกรณีที่สาม ผลก็เจริญเติบโตมาได้จนเป็นผลโตและขนาดเหรียญสิบเหรียญไข่ไก่ อ้าว แล้วปรากฏว่าอายุได้ประมาณเกือบเดือนแล้ว เกิดการสลัดผลอย่างรุนแรง ทั้งๆที่ต้นก็สมบูรณ์ ทั้งๆที่ในส่วนผลก็โตแล้ว แต่ทำไมยังสลัด เราก็ไปเจอปัญหาเราก็รีบเข้าไปแก้ไขยิ่งดำเนินการแก้ไขก็ยิ่งร่วง นี่คือส่วนของความเสียหายอันเกิดขึ้นจากการสลัดผลของมังคุด ดังนั้นผมจะสรุปให้เห็นภาพในระยะไกลก่อนนะครับว่าในส่วนของการสลัดของผลมังคุดนั้นจะเกิดขึ้นในสามระยะ ระยะที่หนึ่งก็คือหลังดอกบานร่วงทันทีเลย ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าผลอ่อนมังคุดที่เพิ่งผ่านการบานได้ไม่เกินสามวันห้าวันเจ็ดวันเนี่ยจะเป็นดอกสีแดงเป็นดอกสีแดงสดดอกสีแดงม่วง ผลอ่อนที่ร่วงก็เป็นสีแดง เกิดขึ้นจากในส่วนของการที่เขาออกดอกจากสภาวะความเครียด สีแดงให้เข้าใจนะครับว่านั่นคือเม็ดสี ซึ่งเกิดจากการขับของมังคุด เป็นเม็ดสีแดง และระยะเวลาการร่วงของเขาก็คือเร็วมาก ภายในหนึ่งสัปดาห์เขาจะร่วงทันทีหลังจากดอกบาน อันเนื่องมาจากเขาออกดอกจากความเครียดในตำแหน่งใบที่ไม่มีพลังงานเพียงพอ แต่ด้วยคำสั่งให้เกิดการออกดอกจากความเครียดทำให้เขาออกดอกได้ และเมื่อออกดอกมาแล้วเขาต้องใช้พลังงานอย่างมากทีเดียว จึงเกิดการสลัดผล ในลักษณะแบบนี้จะกลายเป็นดอกคล้ำดอกแดงดอกแดงออกจอมม่วง ซึ่งในคลิปต่อไปเราจะมีภาพให้เห็น คือวันนี้เราอยากจะอธิบายให้เห็นโดยละเอียดก่อน และพอคลิปต่อไปก็จะเป็นภาพที่ท่านสามารถจะนำไปประกอบการตัดสินใจได้เลยว่าการร่วงของผลอ่อนในระยะที่หนึ่งมันเป็นลักษณะแบบใด ให้เข้าใจนะครับว่า โดยเฉพาะใบแก่ที่เป็นใบคู่เดียวเป็นใบสี่ใบแล้วกิ่งอยู่ภายใน ออกดอก ดอกเหล่านี้จะสลัดและก็ร่วงทันทีภายในเวลาหนึ่งสัปดาห์ อันนี้คือร่วงระยะที่หนึ่ง หลังจากนั้นก็จะมาสู่ระยะที่สองคือผลของมังคุดก็เริ่มโตขึ้นเขียวขึ้นสดขึ้น แต่ในส่วนของ การสลัดก็ยังพบว่ายังมีการสลัดผลอยู่ โดยเฉพาะในช่วงประมาณสองสัปดาห์ ด้วยเหตุตรงนี้เป็นเหตุการณ์ที่ กำลังจะเกิดขึ้น คำตอบของตรงนี้ก็คือ เราจะพบว่ามันจะเกิดกับกรณีต้นที่ดก ต้นที่ มีปริมาณดอกมาก ผลผลิตมาก คุณภาพใบไม่ดีพอ คืออาจจะอยู่ในระดับสมบูรณ์ปานกลาง แล้วก็เป็นการออกดอกจากใบแก่ ให้เข้าใจครับว่าการออกดอกของมังคุดเนี่ยมันจะออกจากใบแก่ที่เป็นใบเก่าอายุหกเดือน อันนี้มีโอกาสที่จะสลัดได้ แต่ในทางกลับกันถ้าเป็นการออกดอกจากใบที่ เพสลาดติดแก่ใบมีอายุสามเดือน ผลมังคุดเหล่านี้จะไม่มีการสลัด ไม่มีตลอดไปหรือไม่ใช่ครับ ยังมีโอกาสอีก แต่จะไม่ เป็นลักษณะของการสลัดในช่วงเจ็ดวันหรือสิบห้าวันหรือยี่สิบวัน เขาจะไม่สลัด มีโอกาสเปลี่ยนแปลงโครงสร้างได้เป็นในลักษณะของการสลัดในลักษณะที่สาม นั่นก็คือ เรามักจะพบว่ามังคุด เป็นต้นที่สมบูรณ์ เป็นมังคุดสาวเป็นต้นสมบูรณ์ดี ออกดอก ออกมาในปริมาณที่ดีสมบูรณ์เสร็จแล้วพอมาถึงช่วง ผลอ่อนกำลังจะเข้าสู่ระยะหนึ่งเดือน ปรากฏว่าเกิดการสลัดผล นี่เป็นการสลัดผลด้วยลักษณะพฤติกรรม ที่แปลก ผมต้องย้ำนะครับว่า ผล ของมังคุดจะสลัดครั้งสุดท้าย เมื่ออายุประมาณสัก ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า วันก่อนหนึ่งเดือน จะเกิดการสลัดผล แล้วก็สามารถที่จะสลัดได้ทั้งต้นสาวต้นใบสมบูรณ์ต้นที่ มีลักษณะของ ความสมบูรณ์ดี แต่จะเกิดขึ้นกับในบางสวนในบางกรณี ถามว่าเกิดจากการแตกใบอ่อนหรือไม่ใช่ครับ ทั้งนี้อาจจะมีส่วนประกอบเท่านั้นเอง แต่หลักการก็คือเป็นพฤติกรรมซึ่งเราต้องเข้ามาเรียนรู้ในรายละเอียดกับมังคุดในลักษณะตรงนี้ ผลโตประมาณหนึ่งเดือน ปรากฏว่าเกิดสภาวะฝนตก มีความชื้นสูง มีการให้น้ำมาก มีการแตกใบอ่อน สิ่งที่เราพบก็คือการสลัดผล พอพี่น้องชาวสวนผู้ปลูกมังคุดเห็นว่ามังคุดสลัดผลก็เข้าใจว่า มันเกิดจากปุ๋ยน้อยอามน้อยอาหารการจัดการดูแลไม่ดี ก็เร่งที่จะเข้าไปบริหารจัดการคือใส่ปุ๋ยเร่งน้ำพ่นปัจจัยบำรุง ผลปรากฏว่ายิ่งทำก็ยิ่งร่วง ยิ่งทำก็ยิ่งสลัด จนแทบจะไม่มีผลผลิตเหลือเลย ทั้งๆที่ในส่วนของมังคุดก็เป็นมังคุดสาว ผลก็โตแล้วสภาพใบก็ดี นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดเกิดขึ้น ซึ่งเราก็ต้องมาทำความเข้าใจกับพฤติกรรมในส่วนของมังคุด ซึ่งเป็นพืชที่แปลกกว่าไม้ผลอื่นๆครับ เขามีพฤติกรรมค่อนข้างจะแปลก ถ้าหากว่าเขาอยู่สุขสบาย อาหารดีน้ำดีอากาศดี เขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องขยายพันธุ์ เมื่อไม่จำเป็นที่จะต้องขยายพันธุ์ก็คือการไม่ออกดอกในส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองเมื่อมีผลผลิตแล้วก็จะสลัดทิ้ง เพราะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขยายพันธุ์ นี่คือตัวสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเข้าใจในพฤติกรรมของตัวมังคุด ซึ่งแตกต่างจากพืชอื่นๆมากในส่วนของหลักการต่อมาครับที่เราต้องเข้าใจพฤติกรรมลักษณะของมังคุดก็คือ การออกดอกของมังคุด ในการออกดอกของมังคุดนั้น ถ้าหากว่าเขาออกดอกมาแล้ว เราเห็นดอกเราก็ต้องเห็นผล อันนั้นแน่นอนครับ แต่พอหลังจากดอกบานแล้ว ภายในระยะเวลาสั้นๆ ถ้ามันเกิดจากยอดที่ไม่มีใบ เกิดจากยอด หรือใบแก่ที่อยู่ภายในทรงพุ่มที่ไม่มีคุณภาพ หลังจากดอนบานภายในเวลา เจ็ด วัน เราจะเห็นอาการหลุดร่วงทันที จากดอกแดง ดอกแดง ดอกม่วง ดอกคล้ำ เวลาดอกที่บาน ดอกกลีบดอกก็จะซีดเหลือง อันนี้จะร่วงภายใน เจ็ด วัน กรณีเช่นนี้เนี่ยมันเกิดกับสองกรณีคือมังคุดที่ดกมาก หรือมังคุดที่เกิดจากกิ่งที่มีใบน้อยคุณภาพใบไม่ดีจากภายภายในทรงพุ่ม นี่คือกรณีการสลัดครั้งที่หนึ่ง หลังจากนั้นครั้งที่สองครับ ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณสักสองสัปดาห์คือประมาณสิบห้าวัน ดอกที่ได้รับการ ผ่านการบานมาแล้วเจริญเติบโตได้สักระยะหนึ่ง ดอกเป็นสีแดง ดอกกลีบดอกเป็นสีชมพู อมแดง คือกลีบหรือหูนั่นเอง หลังจากนั้นเขาก็จะทำการสลัดผลทันที การสลัดผลตรงนี้เนี่ยเป็นการลดปริมาณส่วนหนึ่ง กับเป็นการที่เขาไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูได้ จากความไม่สมบูรณ์ ย้ำนะครับว่าดอกร่วงครั้งที่หนึ่ง เจ็ดวัน ครั้งที่สอง สิบห้าวัน นั่นหมายความว่าเขาเลี้ยงดูไม่ได้ เสร็จแล้วก็จะมาสลัดครั้งที่สามครับ ครั้งที่สามก็คืออายุของผลโตขึ้นมาแล้ว อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสาม วัน ยี่สิบห้า วันถึง สามสิบ วันโดยประมาณ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นระยะที่มังคุดเกิดการแตกใบอ่อน จะแตกหรือไม่แตกมีโอกาสร่วงได้ทั้งสิ้น แต่คำตอบที่เราพอจะรู้ได้นี่คือการร่วงของเขาเป็นลักษณะพิเศษ คือ น้ำดี อาหารดี ปุ๋ยดี ทุกอย่างดีหมดครับ แต่ปรากฏว่าเขาเกิดการสลัดผล เพราะมันดีเกินไป มันก็เลยทำให้ไม่จำเป็นที่จะต้องขยายพันธุ์ ก็เลยทำการสลัดผลโตออกอีกครั้งหนึ่ง หลายสวนเคยหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราเลยมีเหตุจำเป็นที่จะต้องนำมาเล่าสู่กันฟังก่อนว่า การสลัดผลของมังคุดนั้นมันมีพฤติกรรมอยู่สามครั้ง แต่แล้วผลที่จะไม่ทำการสลัดล่ะ นั่นหมายความว่าจะต้องเป็นผลของมังคุดที่โตแล้วมีอายุผ่านหนึ่งเดือนขึ้นไป เกินหนึ่งเดือนขึ้นไปหลังจากดอกบาน เขาก็จะไม่มีการสลัดผลแล้ว ก็จะผ่านวิกฤตการณ์ทั้งหมดไปได้เข้าสู่ระยะปลอดภัย เรียกว่าเห็นจนกระทั่งเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นั่นเอง ตัวปัจจัยที่จะเป็นการกระตุ้นให้เร่งการสลัดก็คือน้ำ น้ำฝน นั่นส่วนหนึ่งที่ตกติดต่อกันหรือน้ำที่เราให้เป็นส่วนสำคัญส่วนที่สอง ความชื้นสัมผัสในอากาศส่วนที่สามจะเป็นตัวเร่งกระบวนการสลัดผลให้ล่วงมากน้อย ขึ้นอยู่กับตัวปัจจัยตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นประเด็นผมเลยต้องเอาเรื่องนี้มาทำความเข้าใจ คือท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่เป็นไรครับ แต่นี่คืองานศึกษาวิจัยที่เราศึกษาค้นคว้ามากว่า สามสิบ ปี เรายืนยันได้ว่าทั้งหมดมันมันเป็นไปตามนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมเองอยากจะให้ท่านเข้าใจก็เพื่อใช้วิกฤตเหล่านี้ให้เป็นโอกาส อย่างกรณีของมังคุดในระยะนี้อยู่ในช่วงของการสลัดผล ผมมีงานศึกษาวิจัย แล้วก็ทำงานทดสอบ ทุกวันนี้ก็ทำอยู่ ทั้งในแปลงพัฒนาระบบการผลิตมังคุดคุณภาพตามแบบฉบับเตียไต ต้นไหนพอดี เราจะหยุดการให้น้ำทันทีที่ผ่านมา แล้วพอฝนตกซ้ำ เราก็จะรีบฉีดฮอร์โมน เอ็น เอ เอ ซึ่งในทุกๆวันนี้ก็มีแค่ออกซิน เอาออกซิน ห้าสิบ ซีซี มากวนกับซูเปอร์แอคชั่น ร้อยหนึ่งหรือ สองร้อย ก็ได้นะครับ แล้วไปใส่ในน้ำ สองร้อย ลิตร ฉีดเจาะไปที่ผลทันทีเลยหลังจากฝนตก เพื่อหยุดการหลุดร่วงสำหรับต้นที่พอดี แต่ในทางกลับกัน ถ้าเป็นต้นที่ยังดกเกินไป เราก็ปล่อยให้เขาสลัดต่อไป อันนี้เป็นเรื่องของการใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสในการพัฒนาหรือในการแก้ปัญหา สิ่งที่เราเป็นเป้าหมายสำคัญท้ายสุดก็คือปริมาณผลที่พอดีกับคุณภาพของต้น เพราะปริมาณผลที่พอดีนั้นก็จะทำให้ผลโตนะครับ มีคุณภาพ หูเขียว มีผิวสดใส ส่วนกรณีของเรื่องของผิวนวล ก็อาจจะเป็นเรื่องของความสมบูรณ์ที่เขาขับออกมาเป็นไขหรือเป็นแว็กโดยธรรมชาติ ดังนั้นเราก็จะสรุปประเด็นตรงนี้ว่าฝนที่ตกหรือความชื้นที่สูง ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการเร่งการเจริญเติบโต แต่ในทางกลับกันถ้าหากว่าเร่งมากเกินไปหรือในสภาพต้นที่เขาไม่พร้อม หรืออยู่ในจังหวะที่เขาสลัดผล เขาก็จะสลัดมากขึ้น และสลัดมากจนกระทั่งอาจจะเกิดผลกระทบต่อความเสียหายได้ แต่ถ้าเราจะพูดถึงข้อดีเรื่องของการพัฒนาการเจริญเติบโตของผลมังคุด เราสามารถที่จะทำความเข้าใจนะครับว่าเราจะทำการผลิตมังคุดคุณภาพนั้นก็คือมุ่งไปสู่การตลาด การตลาดก็คือเป็นมังคุดเพื่อการส่งออก หรือจะเป็นตลาดภายในประเทศก็ตาม มันก็จะเป็นมังคุดผลโตนะครับ มีลักษณะสมบูรณ์ อาจจะเป็นมันลาย อาจจะเป็นลาย หรือว่าอาจจะเป็นผิวมันก็แล้วแต่ แต่ว่าในส่วนของคุณภาพเนื้อภายในก็จะเป็นส่วนประกอบสำคัญเช่นเดียวกัน เพราะนั้นเราก็ต้องหันมาดูในเรื่องของระบบการเจริญเติบโตของผลมังคุดต่อ ทีนี้เราก็ต้องย้อนกลับมาดูประเด็นครับว่า ถ้าในส่วนของมังคุดที่เราต้องการที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ นั่นหมายความว่าเราต้องทำความเรียนรู้เข้าใจตั้งแต่เบื้องต้นแล้วครับว่า ตัวที่ทำให้ร่วงดึงคือดอกที่ไม่สมบูรณ์ ดอกออกจากยอดที่ไม่ค่อยมีใบ ดอกที่เป็นดอกแดง ดอกคล้ำ ดอกม่วงนะครับ แล้วก็ อาจจะเกิดจากต้นสมบูรณ์ก็ได้ แต่เกิดจากสภาวะที่ฝนตกชุก เพราะฉะนั้นจับประเด็นสามอย่างนี้แล้ว เราก็หันมาดูว่า ถ้ามันเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เนี่ย เราจะทำอย่างไร ถ้าสมมุติว่าเกิดมีการสลัดผล ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเราทำงานศึกษาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็พบว่ามังคุดดกมากก็ต้องสลัดมาก ดกน้อยก็อาจจะไม่สลัด แต่พอขั้นมาถึงติดผลแล้วสลัดเยอะอีกก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ประเด็นแรกที่อยากจะให้ท่าน ดำเนินการคือการสำรวจครับ คือเราจะรู้ว่าสาเหตุ เกิดจากอะไร เราไปดูผลที่ร่วงลงมา เราก็จะรู้สาเหตุตรงนั้น ถ้าผลเป็นสีม่วงแดงร่วงเร็วก็แสดงว่าขาดความสมบูรณ์ ถ้าผลร่วงช้าแต่ก็ยังเป็นลักษณะผลสีเขียวแต่ร่วงจำนวนมากก็แสดงว่าเขาเลี้ยงไม่ไหว ส่วนกรณีที่สามผลโต กำลังจะหนึ่งเดือน เกิดฝนตก การดูแลดีมีการแตกใบอ่อน อันนี้ถือว่าเป็นการร่วงในลักษณะที่สาม ดังนั้นผมจะสรุปแนวทางการป้องกันการจัดการ คืออาจจะเป็นการทำให้ไม่เกิดหรืออาจจะทำให้เกิดความเสียหายเล็กน้อยในหลักการแรก ถ้าท่านสังเกตดูครับว่าดอกของมังคุดเนี่ยที่เป็นดอกก้านซีด กลีบดอกสีเหลืองอมเหลืองอมขาว แสดงว่าขาดความสมบูรณ์ดังนั้นในระยะดอกบานในระยะผลอ่อนเนี่ยสิ่งที่ท่านทำได้คือการพ่นปัจจัยบำรุง ซึ่งอันจะประกอบไปด้วยในเรื่องของปุ๋ยทางใบอาหารเสริมครบสูตรนะครับปุ๋ยทางใบนั้นท่านอาจจะเลือกได้ทุกสูตรครับที่เป็นไนโตรเจนสูง หรือจะเป็นสูตรเสมอก็ได้ อาหารเสริมครบสูตรก็เป็นอาหารเสริมสูตรรวมที่ประกอบไปด้วยเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมต่างๆ ส่วนตัวที่สามก็คือลักษณะของการเติมพลังงานสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโน หรือจะเป็น amino acid พลังงานทางด่วนต่างๆ ตรงนี้ให้ไปที่ใบและผลอ่อนโดยตรง เขาได้รับพลังงาน เขาก็จะนำพลังงานเหล่านี้ไปเพื่อการเจริญเติบโต นี่คือวิธีการ ป้องกัน ไม่ให้เกิดความเสียหาย คือต้องให้ก่อน เมื่อเราทราบอยู่แล้วว่าดอกของมังคุดเราดก ดอกกลีบดอกเป็นสีเหลืองไม่ได้แดงสดใสเป็นสีชมพู ก็คือขาดความสมบูรณ์ ให้เข้าใจเรื่องนี้เลยนะครับว่ากลีบดอกถ้าเป็นสีเหลืองอมขาวซีด แสดงว่าขาดความสมบูรณ์ในระยะผลอ่อนเราต้องเติมพลังงานอย่างมาก แต่ถ้าเป็นดอกกลีบดอกที่เป็นสีชมพูสดใส เราก็สามารถที่จะลดการใช้ปัจจัยได้ เพราะเขาเกิดจากใบที่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นการป้องกันก็คือการให้น้ำ มังคุดเป็น ไม้ผลที่ไม่ต้องได้รับการผสมเกสร ท่านไม่ต้องไปเอาสูตรของทุเรียนมาใช้กับมังคุดนะครับ ท่านให้ได้เต็มที่เลย ผมนำเรียนแล้วว่าต้องทำให้กลีบดอกนั้นดันไปด้านหลัง เพื่อไม่ให้เกิดเพียงที่อยู่ของเพลี้ยไฟ และก็จะทำให้มังคุดติด คือบางท่านไปหลงเข้าใจว่าพอให้น้ำมาก มังคุดจะร่วงไม่ใช่นะครับ เป็นพฤติกรรมเฉพาะของมังคุด นี่คือเราต้องให้เต็มที่เสร็จแล้ว ไม่ใช่แค่นี้การพ่นปัจจัยบำรุงเราทำได้ทั้งสองกรณีก็คือผลอ่อนที่ร่วง ในระยะสัปดาห์หนึ่งกับสองสัปดาห์เราใช้วิธีการบำรุง ตรงนี้จะช่วยป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ ถ้าในกรณีที่เราไปพบว่ามีการสลัด เราอาจจะใช้สูตรอีกสูตรหนึ่งก็คือการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนสูงคือยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ชนิดพ่น ร่วมกับในส่วนของตัวซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตซึ่งในชื่อปัจจุบันคือซุปเปอร์ดี แล้วก็เติมในส่วนของสารอาหารต่างๆ โดยเฉพาะตัวสำคัญก็คือแคลเซียม ซึ่งเป็นแคลเซียมเข้มข้นอย่างเช่นโฟแมกแคลเซียมบอลอน สี่ร้อย โมฟุตโมโนแคล หรือแคลเซียมต่างๆ หรือจะเป็นแคลเซียมที่อย่างเช่นอินแคลของบริษัท ยู พี แอล ก็จะเป็นแคลเซียมที่มีคุณลักษณะพิเศษ คือเปอร์เซ็นต์แคลเซียมต่ำแต่เขาสามารถเคลื่อนย้ายได้ อันนี้ก็คือการเติมแคลเซียม เติมอะโทนิกในอัตราสูงนะครับ อย่างเช่น หนึ่งร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เติมพลังงาน จะเป็นเทรนเนอร์อะมิโนแทร็กหรืออะมิโนแอซิดอะมิโนซานร้อยอามานี่ใช้ได้ทั้งสิ้นครับ เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยท่านจะสังเกตว่าเป็นการเติมความสมบูรณ์เติมพลังงาน นี่คือทั้งการล่วงผลอ่อนในหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์ แต่ กรณีเหล่านี้ไม่ได้ใช้เป็นสูตรสำเร็จนะครับ ท่านต้องเข้าใจต่อไปว่าผลมังคุดในระยะที่สามที่ได้อธิบายไว้แล้วอายุกำลังจะครบอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้า วันหรือจะหนึ่งเดือน เขาจะสลัดอีกครั้งหนึ่ง แล้วเป็นการสลัดที่รุนแรงเป็นความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นมังคุดต้นสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์จะเป็นมังคุดต้นสาวต้นใหญ่ การดูแลบริหารจัดการอย่างดีให้น้ำเต็มที่ให้อาหารเต็มที่กลับร่วงยิ่งให้ยิ่งร่วง เพราะอะไร เพราะนั่นคือพฤติกรรมซึ่งเราต้องมาปรับแผนใหม่ ในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ ผลโตร่วง นั่นหมายความว่าเกิดการสลัดผลแล้ว สิ่งที่เราต้องทำลำดับแรกนั้นก็คือการหยุดการให้น้ำ หยุดการพ่นปัจจัย แล้วทำการสำรวจทันที ถามว่าทำไมต้องหยุด กรณีที่หยุดเนี่ย เพราะเราทราบครับว่าน้ำเป็นตัวส่งเสริมหรือเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการสลัดผลมากขึ้น ทีนี้ถ้าหากว่าเราหยุดการให้น้ำ ก็เท่ากับว่า ไปเกิดการสร้างคำสั่งใหม่ จากคำสั่งที่น้ำดีอาหารดีอากาศดีสุขสบายดีก็เริ่มที่จะขาดแคลนน้ำ เพราะขาดแคลนน้ำก็จะเกิดสภาวะความเครียด มันเป็นคำสั่งย้อนกลับทำให้เขาต้องขยายพันธุ์ เพราะเขาต้องขยายพันธุ์เขาก็จะเก็บลูกเอาไว้ ไม่สลัดผล อันนี้เป็นพฤติกรรม เพราะฉะนั้นจึงต้องเข้าใจว่ามังคุดเป็นพืชอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ฝากว่าประการที่หนึ่งคือหยุดการให้น้ำก่อน เสร็จแล้ว สอง เราจะต้องเข้าไปในสวนทำการสำรวจอย่างละเอียด การสำรวจตรงนี้เนี่ยเราต้องไปดูว่ามังคุดที่ร่วงผลเล็กที่ร่วง เป็นผลตามระบบใดขาดความสมบูรณ์ หรือเกิดจากผลโต ที่ทำการสลัดผิดปกติ เพราะโดยปกติแล้วเราจะรู้ว่าผลโตเนี่ยไม่ทำการสลัดแต่ไม่ใช่นะครับ มีโอกาสได้ ถ้าเราพบเช่นนั้นเราจะต้องรีบ ทำการสำรวจตามที่ผมได้อธิบายและสรุป สรุปก็คือ เราจะต้องดำเนินการขั้นต่อไป ขั้นต่อไปคือการที่เราจะต้อง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคำสั่ง สิ่งแรกคือหยุดการให้น้ำ สิ่งที่สองก็คือการใช้ปัจจัยคือในกลุ่มของฮอร์โมน เอ็น เอ เอ นะครับ เอ็น เอ เอ คือ Naphthalic Acid อย่างเช่นตัวออกซินที่มีขายอยู่ในปัจจุบัน คือหลังจากที่เรากำหนดแล้วนะครับ เราจะต้องทำการ จะตั้งจุดสำรวจ การตั้งจุดสำรวจคือคือการดูจากต้นที่มีอาการสลัดผล ทำการกวาดเอาผลผลิตออกไป หลังจากนั้นเราก็ทำการพ่นปัจจัย อดน้ำ อดน้ำกี่วันตอบยากครับ อาจจะเป็น สาม วัน สี่ วัน ห้า วันนั้นแล้วแต่พื้นที่ และเมื่อเราทำกวาดโคนเสร็จ อดน้ำเสร็จ เราก็ทำการพ่นฮอร์โมน เอ็น เอ เอ หรือ Naphthalic Acid เช่นออกซินของบริษัทโซตัส หรือ ตัว เอ็น เอ เอ ต่างๆ ร่วมกับสารเสริมประสิทธิภาพหรือสารจับใบไปที่ผลโดยตรง พ่นไปแล้ว สาม วัน สาม วันเราก็มาทำการสำรวจใหม่ เรามาดูที่พื้นว่าจะมียังมีจำนวนผลร่วงหรือไม่ เราทำการกวาดโคนออก เอาผลหลบที่ร่วงอยู่แล้วออกไป และ ทำการสำรวจทั้งอีกหนึ่งวันว่าทั้งวันเนี้ยมันมีจำนวนผลหยุดร่วงหรือยังร่วงต่อ ทีนี้ในการร่วงเนี่ยอาจจะมีบางส่วนยังร่วงอยู่ เราก็ทำการพ่นใหม่เป็นซ้ำที่สอง แต่ถ้าเรามาทำการสำรวจแล้วไม่พบการหลุดร่วง เราก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปพ่นซ้ำในครั้งที่สอง นี่เป็นประเด็นที่เป็นเรื่องของการปฏิบัติ ถามว่าทำไมจะต้องทำถึงขนาดนี้ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะตอบได้ว่าในแต่ละสวนแต่ละพื้นที่เนี่ยอยู่ในสภาพลมเงาอย่างไรมีความชื้นอย่างไรอากาศเป็นอย่างไรแต่ให้หลักการว่าพ่นไปครั้งที่หนึ่ง สามวันสำรวจ ถ้ายังร่วงเล็กน้อย ซ้ำครั้งที่สอง ถ้าไม่ร่วงหรือหยุดร่วงก็ไม่จำเป็นต้องซ้ำ ถ้าเราปฏิบัติเช่นนี้เอาแล้วน้ำจะให้เมื่อไหร่นะครับ ก็ เราก็เริ่มที่จะประคองน้ำไปได้ คืออย่างเช่นเราหยุดน้ำมาประมาณสักห้าวันหกวันเจ็ดวัน เราก็ทยอยให้น้ำเข้าไป แต่ยังไม่ได้ให้เต็มที่ยังไม่โหมเต็มที่นะครับ เราค่อยๆทยอยไล่น้ำแล้วก็ค่อยเพิ่มน้ำเข้าไปจนเป็นปกติ นี่เป็นประเด็นที่ผมอยากจะฝากไว้เป็นความรู้เข้าใจในเชิงปฏิบัติล่วงหน้า เพราะบางท่านเนี่ยผลผลิตก็น้อยอยู่แล้ว เสร็จแล้วยังจะมาสลัดผลทิ้งอีก แล้วมันจะเหลืออะไรจำหน่าย ทั้งนี้เพื่อให้เห็นภาพเข้าใจโดยชัดเจนอีกครั้งนะในคลิปต่อไปผมจะเอาลักษณะของผลที่ร่วงในแต่ละลักษณะมานำเสนอนะครับ เพื่อความเข้าใจโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง สำหรับสาระในคลิปนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็จะกลายเป็นความเสียหายกับพี่น้องเกษตรกร เราก็เลยต้องนำเอาความรู้ความเข้าใจตรงนี้มานำเสนอสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ